มา วงแหวน Full Moon นะร้อย มาดูกันว่าว่าจะได้ไหมเดี๋ยวพี่จะสุ่ม ไอ ดี นี้ให้ดูกันไหนๆก็ไม่ได้เข้า ไอ ดี นี้แล้ว แต่ก็ที่ทำ ไอ ดี นี้เพราะว่าตอนนั้นมันแจกแจกคูปองฟรีไง เดี๋ยวมาดูกัน rate วันนี้จะได้ skin อะไรบ้างเนาะ จะได้ <laughs> เดี๋ยวจะเรียกว่าได้ skin อะไรบ้างเนาะได้ skin อะไรหรือเปล่ากันนะเนาะพี่จะสุ่มให้ดู มันจะสุ่มได้ประมาณสี่ครั้งเนาะ อ่ะ ขอกำลังใจให้พี่ด้วยครับวงแหวน Full Moon มาดูกันว่าหนึ่งร้อยเก้าคูปองจะได้อะไรบ้างครับผม นะ เมต ตา โม กะลุนาพุทธปานีไทยยินดีแย่ดูไป ครั้งแรก ขออนุญาตหลับตาฟังเสียงให้น้องๆเห็นก่อนเอามือปิดไปด้วย อุ้ย เป็นอะไรอะไรเป็นอะไร โหเลทไม่ดีเลยน้อง สุ่มครั้งเดียวก็น่าจะรู้เรื่องแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ไปต่อครับ วาโทโนอะมะ วา วาไป ขออนุญาตดูแบบไม่ปิดตาหน่อยดิให้เห็น skin ไม่เห็นว่ะ จะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวแคปไปดูหน่อยนะ โอ้ย ต้องอยู่ในสมรภูมิขี้อ่ะ ได้เจ็ดอันครับเดี๋ยวมาดูดีว่า เขียนเขาว่านะ โมเมนาโถอ่ะครั้งที่สามครับผม สุ่มทีละห้าครั้งที่สามได้อะไร ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง โอ้โห ไม่ได้แน่เลยอะ ได้สิบอันน่ะ พี่ว่าไม่ได้นะ จบเขียนคำว่าจบ จบ จบ จบไหม จบไหมโอ้ย เฮ้ยรอบนี้ได้ทำไมไม่เลทไม่ออกตอนแรกแบบนี้วะ อันนี้ได้เท่าไหร่ได้เจ็ดเหรอ โหขาดอีกสามอันน่ะโอ้ แย่แล้วว่ะน้องๆทำไงดีอ่ะ คือต้องหลุดสุ่มได้อีกครั้งเดียวอ่ะแล้วคือต้องได้สามอันอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากเลย เห็นป่ะเห็นไหมพี่บอกแล้วมันร้อยหนึ่งมันมันมีโอกาสได้ยากมากเลยอ่ะ อื้อหนึ่งดวงขาดสองอัน ไม่มีปองแล้วด้วย โอ้ยขาดอีกอันเดียวอ่ะห้าจะได้นะ ทำไงดีวะให้ตัวอื่นส่งอันนี้มาให้มันได้ไหมไม่มีละไม่เหลือตัวไหนส่งให้ละ อย่างน้อยก็ต้องสิบอันอ่ะ สิบคัมภีร์แดงอ่ะ สิบคัมภีร์แดงอยู่เท่าไหร่วะ ส่งถ้าเราส่งของอ่ะสมมติเราส่งของ
唯一無二であること。
ไอเทม ถ้าเป็นของขวัญ ไอเทม ถ้าเราส่งอย่างนี้ใช่ไหมถ้าสมมติเราส่ง ส่งไม่ได้ อ๋อ จะสามารถส่งขอของจากเพื่อนได้เลเวลสิบห้า <laughs> เศร้าเลยว่ะ แล้วเพื่อนส่งให้ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้อีก เนี่ยน้องๆมันขาดแค่สองอันเนี่ยเห็นไหมมีอยู่ มีอยู่ร้อยเก้า ร้อยเก้าคัมภีร์แดงน่ะเห็นไหมร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งนี่คือค่าเฉลี่ย แต่ว่ามันเกลือมากเลย เอาจริงสักร้อย ร้อยสิบอ่ะ มีโอกาสร้อย ร้อยสิบนะ แต่ได้ยี่สิบเนาะ แต่แป๊บนึง มีใครเป็นผู้ใจดีบ้าง โห ผู้ใจดีมันก็ยากมาก เนี่ย คนที่ไม่ คนที่ไม่ได้เล่นนานๆกลับมา ล็อกอินเจ็ดวันได้ skin นี่ไปเลยนะ ทำไงเนี่ย พี่ขาดอีกเท่าไหร่ ยี่สิบห้า จะส่งให้มันได้ไหมวะ แต่แป๊บนึงนะ พี่อยากให้มันได้ skin ให้น้องๆดูไง พี่ว่าสุ่มอีกสองครั้ง ถ้าดวงดีอาจจะสุ่มให้ครั้งเดียวอาจจะได้เนาะ ไม่มีแล้วว่ะคัมภีร์แดง แกะจากตรงไหนเป็นคัมภีร์แดงได้ป่าวะ เราดูกันนะ ไม่ได้ พีแดงมีไหม ลูกแก้ว เฮ้ย นี่ไง นี่ไง แกะจากอันนี้ดีกว่า เออ เออ มีอีกบ้าง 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 มาดูกัน ขอให้ได้สองนะ เราจะได้ skin นะครับ
無二であること。
ขอให้วันนี้เป็นวันของเรา ฮีโร่ไม่เป็นไรช่างมัน เอาให้น้องๆดู เดี๋ยวจะสรุปให้ว่าจะได้เปล่าอ่ะ น้ำไม่ตามโมกับนางพุทธปานีไทยนีแย่งดู อ่ะ เอามือปิด ขอสองลูกได้ไหม ค่อยๆแง้มมา ไม่ต้องหัวเราะ ค่อยๆแง้มมา เฮ้ย <laughs> เห็นว่ามันให้ลูกเดียวอ่ะ ขาดอีกลูกนึงน้องๆ ดูดิ ขาดคัมภีร์แดงอีกอันเดียวเองอ่ะ ห้าปองไม่มีอ่ะ เดี๋ยวดูไปดูกันได้มีป่ะ
想像力は
นี่สุดแล้วนะ สุดแล้วนะ นี่สุดแล้วนะ สุดแล้วนะ ไม่รู้จะหาจากไหนละ มีอีกไหม มีแจกอะไรอีกไหม กรอบรูป ได้ลูกแก้ว เฮ้ย ultimate ป่ะโอ้ยนี่ skin ultimate เลยนะ เลเวลสาม rune ฮีโร่ เออ มีอีกไหม ขออีกอันเดียวเอง กรอบรูป เฮ้ย ขาดอีกอันเดียววะ ไปเอาตัวไหนส่งให้ได้ป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ heroic อะได้ป่ะโอ้คัมภีร์แดง skin ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ดูกันแป๊บนึง หมดแล้ว มันมีแค่นี้ของตัวนี้ เฮ้ย ขาดอีก ขาดอีกแค่ห้าปองเอง ขาดอีกหนึ่งอันเลย ชีวิตเศร้าเนาะ แต่แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวดูก่อน มีใครช่วยได้ไหมแป๊บนึง ช่วยกันเองนี่แหละแป๊บนึง ขอโทษด้วยนะน้ำมงยิ่งเง่าแล้ว เสียงดัง อ่ะ เนี่ยวันที่สี่เราจะได้ชิ้นส่วนห้าอันเนาะ แต่ลองดูดิ ตัวนี้ช่วยได้ไหม ให้ตัวนี้ช่วยหน่อย ส่งให้ น้ำโมอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
想像力。
เฮ้ย
モコモコランドで。
ชีวิตเศร้าจริง ไอเทม อ่ะ ส่งได้ไหม ส่งของขวัญนี่นี่ เอ้า ส่งไม่ได้อีกชีวิต ต้องเลเวลสิบห้าอีก โอ้ ดี เนี่ยขาดห้าปอง อ่ะ ขอละอีกลูกหนึ่งนะอุ้ยนับไม่ตาจ้า ขอมือปิดนะน้องๆไม่ต้องหัวเราะพี่เอามือปิดไว้อยู่ เอ้ย ได้ปะได้ปะบิโก้ปะ บิโก้ปะ แง้ม โอ้โหแม่งกวนตีนว่ะ เฮีย ดูมันดิ <laughs> กวนตีนจริง โอ้ยี่ห้าบอกไม่เอาละไม่ไหวละ ส่งไม่ได้ละ <sighs> ชีวิต มาต้องได้แล้วล่ะ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจพี่นะพี่อุตส่าห์แบบ ทำให้ดูขนาดนี้ อ๋อมันมาอยู่ตรงนี้เลยเหรอของขวัญเดี๋ยวแป๊บนึง เป็นบอโอโบแล้วไม่ได้ไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเป็นชื่อเดียวกันละบอโอโบ <laughs> โอ้มันส่งแบบส่งแบบมันแพ็คก็ไม่ได้เนาะชีวิตเศร้าใครไม่เคยส่งดูไว้เลยนะคลิปนี้ ได้ไหม ต้องได้แล้วนะ โอ้ชีวิตเอ้ามาห้าอันเอ้าชีวิตมา ขอละอย่าเกลือเลยนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีไทยนี่ยังดู เอ้า โอ้ยส่วนประกอบ มึงมาเพื่ออะไรวะ กูขอแค่ลูกแก้วลูกเดียว โอ้โหดูดิแม่ง ชีวิต พัดภาคมากให้ส่วนประกอบมาเพื่ออะไรวะ เนี่ย โอ้โห แทนที่จะให้ดิสโก้ แล้วไงเนี่ยทีนี้ พิมพ์คำว่าต่อคำเดียวต่อ มาดูกัน นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีไทยดีแย่งดูแตกไหมแตกแฟงดูโอ้ยแตกแฟง มีแล้ว skin มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เนี่ยมึงควรเปลี่ยนนะแบบเนี้ยมึงควรจะเปลี่ยนเป็นปีกผีเสื้อให้กูแลก skin ได้อะไรเงี้ย เออ เนี่ยมึงควรจะให้กูแลก skin ที่กูยังไม่มีหรือว่าให้กูได้อะไรที่มันดีกว่าไอ้เพชรแดงห้าอันเนี่ยออกแล้วน่ะ โอ้โห เนี่ย skin แฟงอันเนี้ยน้องๆเนี่ย เนี่ย มันไม่ให้อันติมง ultimate อะไรวะ ปะโทเนี่ย skin พวกนี้เนี่ยซีเกิลเนี่ยโอ้ เนี่ยได้สิบหกอันแล้วทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ กูต้องเก็บอีกเท่าไหร่อ่ะถึงจะได้นะมึงให้อะไรที่มันแบบ ให้มาสักห้าสิบอันก็ได้เนาะพูดถึงนะถ้า skin อย่างเงี้ยมันราคาแรกเท่าไหร่หกสิบก็ทอนมาให้เขาหน่อยใช่ป่ะ มันเป็นตรรกะที่แบบมึงเอาเปรียบอะเอาจริงมึงเอาเปรียบผู้บริโภคเอาจริงๆแล้วก็เวลาเราไปเล่น Mobile Legends อะการเติมของเขาอะมันดีกว่าไม่ได้เปรียบเทียบการเติมแบบของเขาแบบเติมห้าสิบเพชรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ของเราไปเล่นกิจกรรมอื่นหรือว่าเขาก็จะมี เล่นกิจกรรมนี้ก็อาจจะให้มีกิจกรรมกิจกรรมอื่นอะไรเงี้ย เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเวลามันซ้ำอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นของที่มันมีประโยชน์กว่านี้เข้าใจป่ะ เออ เฮ้อเลยอ่ะแบบเฮ้อได้ไหม อ่ะเดี๋ยวดูดิของขวัญมันเด็กมึงอาจจะปลอบใจกูก็ได้ ชีวิตเศร้าเนอะ วันนี้ไม่แตกจริงว่ะต้องไปแตกอย่างอื่นแทน อ่ะ อะไรอะพี่แตกอย่างอื่น <laughs> มันเด็กไงวันนี้วันเด็กพาเด็กออกไปแตก เขาจะแจกของอ่ะ เอาตามละ แป๊บนึง มาเอาโค้ดตรงนี้ เนี่ยยอมเสียไปเนี่ยเห็นไหมแล้วต้องคิดการคำนวณเห็นไหมเราต้องคำนวณนะเนี่ยวงแหวนอะไรเงี้ยเห็นไหม กดไลค์ให้พี่สิรออะไรพี่แบบ พยายามทำให้น้องดูขนาดนี้แล้ว อ้าวป้อนอัตโนมัติอะไรอ่ะ อ้าวไม่แตกอีกโอ้ แล้วก็กอแก๊ปมาแล้วอ่ะ แคปมาแล้ววางของวันเด็กไป เดี๋ยวไม่ใช่เปิดตรงนี้ได้คัมภีร์แดงนะกูจะหาให้ ได้อะไร โอ้ <laughs> ทุย คัมภีร์ทั่วไป ให้กูมาเพื่อเนี่ยของนี่เขายังดีกว่าเลยเนี่ยไอ้ล็อกอินเนี่ย เฮ้ยชีวิตมันเศร้าเนาะโอเคครับ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละครับมันก็มีขึ้นมีลงนะฮะ อย่างว่าแหละ น่าจะเอาพระจันทร์ส่งมาให้กูได้นะกูจะเอาตัวนี้เนี่ยเออแบบเราเป็นอย่างเงี้ยมันน่าจะส่งให้เพื่อนได้นะแบบเอ้ยเพื่อนเอาไปดิอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยน่าจะทำ ของที่ควรทำก็ไม่ทำจะเอาฟรีตลอดนะ ก็เดี๋ยวพี่ไปดูดิไอในร้านค้าพเนจร มัน มัน คือ skin ที่มันมาแล้วหรือเปล่าพี่แน่ใจถ้ามันมีแล้วพี่ก็ต้องมีถ้ามันเป็น Valor Pass ใช่ไหมมีแล้วเห็นไหม
เป็นหมีที่น่ารักเนอะ
เออมันมีชิ้นส่วนด้วยใช่ไหม
ว่า
ใช่ ใช่ไหม ชิ้นส่วนเนี่ยโอ้น่ารักน่ารัก เออน่ารักดีนะ skin เนี้ย เออชุดนี้ก็สวยนะเออ
นี่ของขวัญ
อ่ะ
เธอชอบ
ใครอยากได้เนาะ ใครอยากได้ก็ราคาที่พี่บอกไปเลย เหมาหกร้อยเก้าสิบแปดนะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนให้เลือกด้วยแต่ก็เลือกได้อันเดียวใช่ไหม ในร้านค้าพเนจรเนี่ยเนี่ยชิ้นส่วนเลือกได้อันเดียวใช่ไหม เอออันเดียว เฮ้ยดูดิพอเราเปลี่ยนชุดตรงนี้มันก็เปลี่ยนตามว่ะ เนี่ยแล้วแต่เราจะได้สาม skin นี้เลยนะในราคาหกร้อยเก้าสิบแปดเนาะใครยังไม่มีก็ใครคิดว่าอยากเล่นอยากได้ก็ก็จัดไปนะครับไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่เดือดร้อนก็จัดนะ
นี่ของขวัญ
ถ้าเดือดร้อนก็อย่าจัดเลยนี่ลองเปลี่ยนตรงนี้ดิโจ๊ะ
เธอชอบ
สนุกนะกูรู้สึกมีความสุขกับการเปลี่ยนชุดนางนะ
เป็นหมีที่น่ารักเนอะ
เออมีความสุขตรงนี้แหละ เดี๋ยวบอโบเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวปลอบใจให้อันนี้เปลี่ยนชุดก็เป็นสีนี้เห็นไหม โอเคครับประมาณนี้เนาะคลิปนี้ อาจมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เฮ้ยกูต้องไปเล่นเกมเพื่อจะให้เลเวลสิบห้าเพื่อที่กูจะได้ชิ้นส่วนใช่ไหมโอเคครับไปละ เดี๋ยวดูหน้าตอนจบ <laughs> ชีวิตมันก็แบบนี้แหละครับน้องๆเติมแต่เกมแต่พอดีนะครับผม สุขสันต์วันเด็กนะครับ ใครมีเด็กก็พาเด็กไปเที่ยวด้วยนะ ไม่ใช่พ่อเด็กไม่ใช่เด็กแบบนี้อย่างเดียวนะเด็กไอเด็ก เอาหลับกันหมดแล้วเว้ย ไม่ใช่เด็กแค่เด็กน้อยนะ ใครที่เป็นเด็กเราก็พาไปเที่ยวด้วยนะเด็กเราเด็กเราก็คือแฟนพาไปเที่ยวด้วยนะไปแล้วครับ สบายสบายแต่เราชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ อย่างที่พี่ย้ำเสมอเนาะว่าเรา เกมเอาไว้เล่นที่หลังนะครับแล้วก็ โอ้กูมัดผมไม่เหมือนอาเจ้เลยปล่อยผม ปล่อยผมแล้วเป็นล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์มาดอเออ เห็นไหมแค่ทรงผมก็เปลี่ยนหน้าตาได้แล้ว เมื่อกี้เป็นอาเจ้ตอนนี้เป็นอาโจรโอเค แล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าสุขภาพเราซื้อหาไม่ได้ ในรู้กล้องเลยกูเหมือนกูมองไปทางอื่นอะโอเคขับรถขับลาขอคาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์ขอใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับผม โอ้ชีวิตทำคลิปมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ยกว่าจะสำเร็จก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะมีกิจกรรมอะไรที่มันน่าสนใจพี่ก็จะมาอัปเดตให้นะครับ โอเคไปละเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของครูของสังคมและเป็นเด็กดีของพี่ต่อด้วยนะครับการบงการบ้านทำให้เสร็จการเรียนต้องมาที่หนึ่งนะฮะแล้วก็ การเล่นเกมมาที่หลังนะเข้าใจอยู่นะบางทีเล่นเล่นเกมอยู่เฮ้ยไปล้างจานหน่อยดิอย่างนี้อยู่ดีก็ปล่อยเพื่อนร่วมทีมเบอร์ไปดิก็พร้อมค่อยเล่นนะครับ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย สบายสบายสไตล์ สไตล์อะไรลูก
เรา
อ่ะบ๊ายบายก่อนเร็วมาบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวมันเด็กเด้อ
บาย
หันหน้ามาสิ
เออ
หันหน้ามาสิบ๊ายบายก่อนเร็วสวัสดีวันเด็กครับพูดก่อนเร็ว
เออคะ
อ้าว หันมาก่อนลูก เอามาเออเออว่ะเออเออว่ะโคตรดื้อเลยไปละ ก็อย่างที่เห็นละเสียงเราก็อยู่ในห้องนี้เราทำอะไรไม่ได้นอกจากคำว่าทำใจครับ <laughs> ไปละ ถ้าเป็นเด็กก็ไปอ้อนพ่อแม่ได้นะครับ สุขสันต์วันเด็ก ขอแค่โกเต็กสองอันเฮ้ไม่ใช่ สุขสันต์วันเด็ก ขอแค่อะไรก็ว่ากันไปบ๊ายบายอย่าไปรบกวนพ่อแม่มากครับพ่อแม่ก็เหนื่อยแล้วเนาะกว่าจะเลี้ยงเราโตมาขนาดนี้กว่าจะออกค่าเล่าเรียนค่าอุปกรณ์ค่ากินค่าอยู่เนาะ เราตอบแทนพ่อแม่ได้ก็ช่วยตอบแทนท่านด้วยนะครับช่วยแบ่งเบาภาระให้ท่านนะฮะโอเคครับไปแล้วครับผม เป็นคนดีรักษาความดีและความดีจะรักษาคนดีเช่นเดียวกันครับผม รักษาความดีเปรียบเสมือนเกลือที่รักษาความเค็มครับผม ใครอยากเข้าถึงสมาธิหลวงพ่อจรัญบอกว่าการสวดมนต์เหมือนยาทา การทำวิปัสสนาเหมือนยากินครับผมสวดมนต์ก็เหมือนการแค่บรรเทาทายาให้มันหายเจ็บแต่ถ้าการสวดมนต์แต่ถ้าการกินยามันก็จะหายขาดได้เลยครับผมโอเคครับไปละบ๊ายบายสบายสบายแต่เราไปหาฟังได้ครับผมธรรมนิยายหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีพี่ลงคลิปไว้ที่ช่องเลยนะไปดูนะโอเคครับบ๊ายบายพี่ทำไลฟ์สไตล์ด้วยนะไม่ได้ทำแต่กิจกรรม อาร์ วี นะครับพูดเยอะพูดมากไปก็ขออภัยแต่พูดมาจากใจทั้งนั้นครับ